การประชุมสภากลาโหมครั้งที่สองทับหกเจ็ดนะฮะที่กองบัญชาการ กองทัพบกก็บอกว่าในการประชุมเนี่ยไฮไลท์สำคัญไฮไลท์สำคัญก็คุยกันหลายเรื่องแต่ไฮไลท์สำคัญคือการถวายอารักขาความปลอดภัยต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์คือกองทัพเนี่ยถือว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุดนะครับสำหรับการจัดการจราจรเนี่ยเป็นหน้าที่ของตำรวจไม่ใช่กองทัพนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาจัดการจราจรเสด็จทีไรเนี่ยก็จะเห็นตำรวจนะฮะเป็นทิวแถวนะฮะหน้าที่ความรับผิดชอบก็จะเป็นของตำรวจและส่วนราชการในพระองค์ทหารมีหน้าที่อะไรทหารมีหน้าที่ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินปุ๊บเนี่ยทหารกองทัพก็พร้อมที่จะสนับสนุนตลอดเวลานะครับด้านพลเรือตรีธนิตพงศ์สิริเสวตศักดิ์นะฮะโฆษกกระทรวงกลาโหมเมื่อวานนี้ออกมาแถลงกับสื่อมวลชนภายหลังประชุมเสร็จก็บอกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งปรับขบวนเสด็จไม่ให้ปิดถนนมานานแล้วนะครับไม่ได้ให้ปิดถนนมานานแล้วเออท่านก็ว่าเช่นนั้นบอกว่าทรงห่วงใยประชาชนที่รับผลกระทบจากขบวนเสด็จทั้งของพระองค์และพระบรมวงศานุวงศ์จึงทรงมีพระราโชบายมอบให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้ดูการจราจรเนี่ยแล้วนะครับ
ใช่ ค่ะ
ไปกำหนดแนวทางอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้มีความเหมาะสมจัดช่องจราจรให้เสด็จในส่วนพระองค์และจัดช่องทางให้กับประชาชนใช้สัญจรพูดได้ง่ายก็สัญจรควบคู่กันไปไม่ได้มีการปิดถนนนั่นแหละครับแล้วก็ย้ำว่าฝ่ายความมั่นคงจะปฏิบัติตามกฎหมายต่างๆไม่ว่าจะเป็นพรบถวายความปลอดภัยปีห้าเจ็ดและปีหกสิบแล้วก็ดำเนินการถวายพระเกียรติในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจและภารกิจต่างๆให้เป็นไปตามประสงค์นะครับส่วนตำรวจตำรวจว่ายังไง
ค่ะ ค่ะ ตำรวจค่ะทางด้านของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็บอกว่ามาตรการอารักขาดูแลถวายความปลอดภัยขบวนเสด็จเนี่ยนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมราชองครักษ์แล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยที่ดูแลเส้นทางการจราจรเนี่ยเขาจะมีการประชุมร่วมกันก่อนแล้วก็จะแถลงแผนทุกครั้งที่จะมีขบวนเสด็จซึ่งประชาชนก็สามารถที่จะสัญจรในเลนซ้ายร่วมกันได้โดยไม่มีการปิดการจราจรค่ะแล้วก็ขบวนปิดท้ายเนี่ยจะมีการตั้งกล้องนะเพื่อดูความเคลื่อนไหวว่าประชาชนใช้เส้นทางได้หรือไม่แล้วก็ย้ำนะคะว่าการถวายความปลอดภัยนั้นเป็นหน้าที่สูงสุดของตำรวจที่จะต้องทำด้วยชีวิตค่ะ